So ชยามาสาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปาริณิพุโตปิปัจิมาจันตานุกาปะมานณสาอิเมสการุตุกาตานนาการะโพเตปฏิการนาตุ ข้านาคังทีพระรตังอิตายังสุขายาอรหังสัมมาสัมพุทโอะพะขวารควรทางพระขวันตังอภิวาทิ ติป e ันโนภะคะวะโตสาวกสังโคสังฆามิอัมยานงนัมามนนะโมตัสสะควตอรหตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปะนาภะคะวันตังเอวังกาลยาโนจิตติสะโตอะภูคะโต อิติปิโสภะคะวาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขัโตลโลกวิทุลอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตถทวมโนสานังพุทโภคคะวา วารัมตวรตาที่กุณาปิยุตโตสุขาพิยานัการุณาอิสมะกตะโตโอเทศโยสุจนะตังกามรังวาสุโรวันธามหังภัมังศิราาชิเนงา โอทาสังนิยาเทเมียสาริราชีวิตานจิตธงวันทานโตฮังจรีสามีโอทาเซวะสุโภธิตรรนาทิเมสารนังอัญญ์บุญโอเมสารนังวรา สาสัรจวะเชนาวาทายังสาสุสาสเนพุทธังเมวันธรรมานีนายังปุญยังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายามีมาฮิสุงตัสเตชะสา กายเณวจายวเจตสาวาทพุทเธกุกรมังปกตังไมยายังพโตปฏิคานาตุอจยันตังการันตเรสังวริโงวาพุทเธ มณ์สัทธิทิโกอาาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ เสนสยโยยมคปะคปริยติวิโมคเปโทธรมโมคุรอตปฏานาตถาริทารรวันธมหรมธรรมรังวระธรรมมีธตัมธมโยสะปปนีนางสารนางเก เมโมตมังตัวติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหังคงมาสาหาสมิตาโสวาธรรมโมเมสามิคิสโรธรรมโมทุกขาสกัตตาจ ตาใจตาเสมียธรรมาสางนิยาเตมีสาริราเจวิตันจิตังวันทานโตหังจริสามีธรรมาเสวสุธรรมตังนาทิเมศรานังอันยังธรรมโมเมศรานังวรา

ธรมโมปฏิฆานะตัวจยันตังการันตเรสรวริตงว่ธรรมมอนธรรมยังสังคานุสินยรมตุปปัิปานโนะคะขวะตสาวากสังพง โอชุปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจัตตาริบุริสยุคนิอาทบุริสปุวคลาเอสัพกวะตสาวะสังโคอาหุนายโยปาหุนายโยคาทินายโยคันชลีกรณีโย อนุตารังปุญญาเขตังโลกาสานิอัสมยังธิิตรมณเสวสะโชสุปฏิปฏิกุณาติโยตุโยตาพิโตอริยบุคคลสังคเสโท สีราทิธรรมปาวรายกายจิตตวันธามหังตมาริยานัคนังสุสุตังสังโพโยสาภปาานินังสารนังเขมมุตตังตติยานุสติทานังวันธานมิตังส สาโสัเมสามิกิสโรสโฆทุขสาตาจิตตจริสเมสัาานิเทมสริราชีวิตานจิทัง เชนะวัฏยังสาธุสานีสร่างคังเมวันตมานีนายังบุญยังปัสุตังอิทานสัพเพปิอันตรายามีมาเฮสุงตัสเตชะสาน กายเนวจายวเจตสาวาทสังเคกุกรรมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคานหาตุอัจยันตังการันตารีสังวริตุงวาสังเคอะริยมาตากกสเลนยยง สังสานตังปทังอภิสเมจะสะโกอุจุจะสุโวโชจะสุวัจโจจะสมุทอนาติมานีสันสะโกจะสุภรรจะอาปะเกจโจจะสัลหุกะวติสันตินทริยจะนิปปโก ขะโพบุเรสุอนานุกิโตอนาคุตตังสมาจเรกิดจิเยนาินโยปาเรอุปวัตไยโยสุขินวาเคมิโนอโมตุสัมเปสัตตาภวัน

าเยจะอาทิทาเยจะทัวเรวะสันเดียวิทัวเรปัวตาวาสามเเวสิวาสาเพงา พวัน n ุสกิตตานันปโรปะรังนิโกวเพทนาติมันเจทะกันตจินางกินทิพยารโรสนาปฏิคสัญญายามันยาสัตว์ัวเมีเชยยมาตายาธานิยมปวดตังอายุสาเอกปวัตมโนราเกเอวั ปิสาพระพุเตสุมาณสัมปาวเยอปริมานังเมตันจะสะพโลกัสหมิงมานังสัมพาวเยอปริมานังทังอโถจะติริยันจะสัมปาทางอเวรังอสปานติทันจะรานิสินโนวาสยาโนวา วาตาสวิกัตตมีโตเอตังสติงอฑิตยพระมเมตังวิหารมิเตมาภุติทินจานุปัคคามศิลวะตาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินนยยาเขตตุคาปสัยยังกุนารติเต เเคหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมจะปยาโคเตหิเมเมตังเมตังกันนาโคธรรมเกหิจจปะถ้เกหิเมเมตังเมตังทิปะถ้าเกหิเมจะตัวปะเทหิเมเมตังเมตังพระหัวปะเทหิเม มามังอปาทกัหิงสิมามังหิงสิิปาทกัมามังจะตัวปะโทหิงสิมามังหิงสิปะหัวปะโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพปุตาจะเกวราสัพเพปาทคารนิปัน อินทิปะปัมมาขะมาอาปัมาโนพุทโธอาปัมาโนธรรมอัปปมาโนสังโฆปัมมานวัน สปานิอหิเวสิกาสัตตาปิอุณนาปีสระพุโมสิกาคตาเมระคตาเมบริตาปฏิกามันตุพุตานิโสหังนโมปะคะวะโตนโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง จเนหิปัตมงอิติวันนิตังการิตังอาชิมาราเมจูเนหิปัทุมะนาตังทีปังนาทังปฏิทันจะชชะนันอาทัสสะทักังทีปัทุปปัทิสัคาเรณ์ตวะโปชยามิหังอิติตังปัติตังไมหังที พะเมว่าสามีชาตูชมยาปัจเจเวกิตาวายังติวารังปริพุตังตังยาวเทวาสิตาสัปติคาตายังโวนาสัปติคาตายัง ดังสมากัสาวาตตาสปะสิริงสปะสัมปสานังปฏิฆาตายายาวาเทวาหิโกปินาปฏิชาธนทังจะม่ยาปจเวกิตาวโยบินทปาะตัวปริพุตโตสเนวทัวายนามทายนามันทายนาวิโพสนายา เทวเทวิมาสกายาสถิตยายาปนายาเวหิสุปรติยาบรามจริยานุกายาอิติปุรานันเวทนางปิหังทามินวันจเวทนางนอุปาเทสามียาตราชมพวสติอนาวาจตาจพาสุวิหโรจาตี จมยาอปจเวกิตาวายังเสนาสนังปริพุตังตังยาวาเทวาสิตาสัปติคาตายาโหนหาสัพติคาตายาตังสมะกะสวาตาตปสิริงสัพสัมปะสานังปพติคาตายายาวาเทวา ปริสยาวิโนทนางปฏิสานลานาลามาทังจามายาปจเวคิตะวายโยคิลานปัจยเพสัชฉปริคารุปริพุตตสยาวาเทวาอุปปานานังเวยาทิกานางเวทนานางปฏิทตายา आपयाप च na buna kame na upacaya buno tara acariyo pakam tapa pita caya tapa piyama mang suryo candi mara puna wanta nara pita pramama rajah inta jatulo kapa kewatayamo mita manusaja macana we mika pita sapi sata suki บาคาตานิเมสุพังจติวิตังเตนตุขิตปังปรเปท้าโวมันอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจติปะหังสุระเจเจวตาหุปาทานาเชธานงเยสันตาเนหินาธรรมมายาวนิพานาโตมันาสันตุสัพพาทะเยวายาถาชาโตภาเวภาเวอจุดติตังสันติปัญญาสันเลโกวิริยมินามาราภันตุ โมกาสังการตุหนิเยสุเมพุทธาธิปารุณาโทธรรมโมนาโทปารุตธรรมโมนาโทปัจเจกาพุทธโจะสังโคนาตุตาโรมามันเตสุตตมานุภาเวนะมาโรกาสังลังพันตุมาสวานทานิพานเตสาปังอปาระ ทังธรรมะทา,ม,าทะมีพันเตมายากตะตังปุญญาสามินาอนุโมทิตาพังสามินากะตังปุญญาไม่หังตาตับพังสาธุสาธุสาธุ